และในวันนี้อีกเช่นกันนะคะ วันนี้ เรามีข่าวจะแจ้งให้ เพื่อนๆ หรือที่เป็นสมาชิกของเรานะคะ ได้ทราบว่า ตอนนี้นะคะเรามี โปรแกรมวิดีโอ ผ่าน Storefront ด้วยการที่ เพื่อนๆหรือสมาชิกท่านใดนะคะที่ต้องการจะ สร้างวิดีโอในแบบที่ เราเป็นผู้กำหนดเองว่าเราจะสร้างวิดีโอแบบไหน นะคะ หรือ เราต้องการจะสร้างวิดีโอให้กับเพื่อนหรือครอบครัวเรา ก็ได้นะคะตรงเนี้ยสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้เรามี โปรแกรมวิดีโอผ่าน Storefront แล้วนะคะ อยากจะแจ้งเพื่อนๆสมาชิก นะคะได้ทราบว่าตอนนี้เราก็ มีความ ก้าวหน้าในการทำงานเกี่ยวกับ Facebook นี้ไปในระดับหนึ่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะถึงบอกเสมอว่า เราทำด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจด้วยใจรัก ด้วยความคิดที่เราสร้างสรรค์ เราพัฒนาการสร้างคลิปของเราตลอดเวลา เราศึกษาแล้วก็เรียนรู้ของเราตลอดเวลา วันนี้เราก็ยอมรับว่า เจริญเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไป ตามลำดับตามลำดับนะคะ จากวันนั้น จนมาถึงวันนี้ก็ยอมรับว่า ผ่าน เขาเรียกว่าผ่านความก้าวหน้า ผ่านความเจริญเติบโตขึ้นในทุกๆวันค่ะ นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Facebook ที่ให้โอกาสกับเรา ได้ สร้างผลงานและได้ไปสู่โลกที่กว้าง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทำให้เราได้รู้จักกับ ผู้คนมากมาย ทั่วโลกค่ะ เรามีเพื่อนเรามีมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน เรารักกันด้วยที่เราไม่ต้อง พบเจอกัน แต่เราสามารถจะเจอกันได้ในทาง Facebook และก็ยังมี เพื่อนๆอีกหลายท่านนะคะที่เราไม่ได้เจอกันนานมาก เป็นเกือบ10 ปีนะคะที่เราไม่ได้เจอกันแต่เราสามารถมาพบเจอกันได้ใน Facebook นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณ Facebook นะคะที่ให้เราได้มีโอกาสในการที่เราได้พบปะผู้คนทั่วโลกค่ะ นะ ขอบคุณค่ะ